ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา dog cafe นะครับที่เชียงใหม่นะครับชื่อว่า Smile Dog Cafe นะครับผม น้องหมานี่มารอเราอยู่ที่หน้าร้านกันเลยนะครับก่อนเราเข้าไปก็ต้องปฏิบัติตามกฎของทางร้านก่อนนะครับผม โดยการเราจะต้องมีการล้างมือทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ทำการเปลี่ยนรองเท้านะครับแล้วก็ ห้ามให้น้องหมาเลียมือและอวัยวะต่างๆนะครับห้ามนำอาหารที่ไม่ใช่อาหารน้องหมามาให้กินนะครับแล้วก็ อุ้มน้องหมาให้มานั่งนะครับห้ามอุ้มเดินไปเดินมานะครับผม ก็ให้ขนมน้องหมาบริเวณที่จัดไว้ให้นะครับแล้วก็ห้ามล่อให้น้องหมานะครับกระโดดขึ้นมานะครับผมโอเคมาเราเข้ามาดูกันภายในร้านกันเลยครับผม ก็บริเวณภายในร้านครับเข้ามาก็จะมีตุ๊กตาครับวางโชว์ไว้ตรึมเลยนะครับผม แล้วก็จะมีบริเวณเคาน์เตอร์ให้เรานั่งนะครับ จะมีเป็นโต๊ะรับแขกเคาน์เตอร์บาร์นะครับ แล้วก็ชุดโซฟารับแขกนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่บริเวณให้ น้องหมานะครับเดินวิ่งเล่นครับเจ้าตัวนี้ มาบิดขี้เกียจโชว์ต่อหน้านะครับ ส่วนเมนูอาหารภายในร้านนะครับหลักๆก็จะเป็นแนวเครื่องดื่มนะครับมีอาหารเล็กน้อยนะครับเมนูลักษณะตามนี้เลยที่ ญาติผมโชว์ไว้นะครับผม มาได้เวลาเล่นกับน้องหมากันแล้ว
ตัวนั้นขี้รำคาญหนีไปนอนละ ขี้จ๋า อะไรอะขี้จ๋าเราอะ โอ้โหตัวหนัก ตัวยังหนักอะ
อย่า เรียบร้อยหน่อยลูก นั่งลงรับตันนั่งก่อนลูกนั่งลงนั่งปลาลานั่งลูกปลาลานั่ง นั่งลูกเก่งมาก แม่เขามา โอ้
ตะกี้นี่แบบว่า
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเศรษฐีอย่าทำน้องลูก เศรษฐีเก่ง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  อันดาอันดาอย่าทำน้องลูกอันดา
ก่อนจะกลับก็ขอแวะถ่ายรูปกับน้องๆเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผม ครับโดยน้องๆแต่ละตัวนะครับก็จะมีชื่อขึ้นตามทำเนียบเจ้าของร้านนะครับบริเวณนี้เลยนะครับผมใครที่มาแวะเชียงใหม่นะครับอยากจะเล่นกับน้องหมานะครับก็สามารถแวะมาที่ Smile Dog Cafe แห่งนี้ได้นะครับโดย อาจจะสั่งซื้อเครื่องดื่ม1แก้วนะครับแล้วก็สามารถนั่งเล่นกับน้องหมาได้โดยไม่จำกัดเวลานะครับวันที่ผมไปคือเจ้าของร้านก็ปล่อยฟรีให้เลยนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับมีอะไรกดให้หมดนะครับผม กับ Channel Breakfast Lunch Dinner ด้วยนะครับคลิปหน้านะครับจะพาเพื่อนๆแวะไปที่ร้านน่ารักน่ารักนะครับหรือแวะ หาของกินอร่อยๆที่ร้านไหนนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับที่ Channel Breakfast Lunch Dinner นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย